พ่อไม่เอาแม่พวกฝรั่งนี่ถือว่าจะต้องตกต่ำจะต้อง จะต้องชดใช้กรรมไปอีกกี่ชาติกันพ่อแม่มาอยู่บ้านก็ไม่ได้พ่อแม่จะขอมาอาศัยบ้านก็ไม่ได้ไล่ออกอย่างกับหมูอย่างกับหมาแล้วก็ไม่รับผิดชอบไม่รับรู้เลยฝรั่งนี้พวกต่างประเทศนี้จะมีเวรมีกรรมอะไรบ้างท่านเทวดา
อันต่างประเทศท่านเอ๋ยรู้กันเลยนั่นแหละนะอันความหยาบไม่มีละเอียดพอค่ะการเข้าใจหนาไม่มีแลเขาสั่งสอนกันท่านเอ๋ยต่างคนต่างอยู่เลยนั่นแหละนะต่างคนต่างทำต่างคิดนั่นแหละค่ะให้อิสระกันหนาแหละท่านแลแต่ความเคารพอ่อนโยนท่านเอ๋ยไม่มีเลยนั่นแหละหนอก็เป็นเวรกรรมอีกแหละพอเกิดชาติไหนหนอก็วนเวียนอยู่อย่างนั้นนั่นแหละ
พวกนี้จะไม่ได้รับความรักจากคนในครอบครัวบิดามารดาลูกเต้าเลยใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยกงกรรมกงเกวียนเลยนั่นแหละนะทำเช่นใดก็ได้เช่นนั้นแหละครับเหมือนกระจกนั่นหนาสะท้อนออกมานั่นแหละ
อีกกี่ภพกี่ชาติกว่าจะได้กลับมามีความกตัญญูรู้คุณของลูกของบิดามารดา
นับไม่ถ้วนสิท่านเอ๋ยบอกยากเลยนั่นแหละนะเป็นแต่ละบุคคลกันแหละครับกับสิ่งกระทำหนานั่นแหละบอกไม่ได้ว่ากี่ภพกี่ชาติท่านหากบุคคลนั้นนั่นแหละนะไม่มีความเคารพต่อบิดามารดาหารู้ไม่ว่าหาเรื่องกันวายชีวาแล
และเขาทั้งหลายก็จะไม่ได้รักไม่ได้รับความรักความจริงใจจากคนทั่วไปด้วยหรือเปล่า
ใช่แล้วท่านเอ๋ยข้าถึงบอกเลยนั่นแหละนะกงกรรมกงเกวียนเช่นกันคราไปไหนหนาไม่มีใครรักเคารพเอ๋ยทำงานก็ไม่รุ่งแหละท่านเอ๋ยจะมุ่งอะไรเลยก็ขาดสนนั่นแหละนะเพราะเราทิ้งคนที่เรามีเมตตามีความบุญคุณหนาต่อเรานั่นแหละ
ฝรั่งทั้งหลายก็เลยหันมาเอาภรรยาเมืองไทยเผื่อจะได้รับความรักความ จริงใจการดูแลเอาใจใส่นี่ก็ถือว่าเขาขาดแคลนกันทุกคนเลยใช่ไหม
อันเป็นแบบนี้ใช่ไหมท่านเพราะมนุษย์นั้นรักตัวเองนั่นแหละนะเพราะอยากให้ทุกคนปรนเปรอในสิ่งที่ต้องการครานี่แหละนะมนุษย์ไขว่คว้าแค่นั้นเอง
ใช่แล้ว แล้วขณะนี้กำลังคืบคลานมาสู่สังคมไทยสังคมเอเชียแล้วต่อไปก็จะเป็นอะไรไม่ต่างกับพวกชาวต่างประเทศชาวต่างชาติชาวฝรั่งใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยเพราะมนุษย์เลยนั่นแหละนะจิตใจเริ่มหยาบทุกครานั่นแหละครามักง่ายสิ้นดีหนาแหละท่านแล
ณเวลานี้คนไทยเองก็ ไม่หันไปหาพ่อหาแม่ไม่ได้ไปสนใจไม่ได้ไปติดต่อไม่ได้ไปสื่อสารไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยก็ถือว่าอกตัญญูเหมือนกันหรือเปล่า
ใช่แล้วท่านเอ๋ยนี่แหละความจริงเลยแหละนะอันมนุษย์มองคิดว่าเล็กๆน้อยแหละครับคือของตายหนาเมื่อไรก็ได้เอ๋ยนี่แหละคือเวรกรรมสร้างทันทีให้รู้ทีทำกรรมใครนั่นแหละนะยังไม่เท่าทำกับพ่อแม่นั่นแหละครับนี่แหละหนาหลายภพหนานับไม่ถ้วนเอ๋ย
อ๋อคนไทยก็ไม่รอดเช่นกัน
เช่นแล้วท่านเอ๋ย
สาธุอ่าเรียบร้อย